ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดโครงการสัมมนาวิชาการ คหกรรมศาสตร์สร้างแรงบันดาลใจในอาชีพเชฟ
นักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดโครงการสัมมนาวิชาการ คหกรรมศาสตร์สร้างแรงบันดาลใจในอาชีพเชฟ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์การทำงานในสายอาชีพเชฟ การสร้างสรรค์อาหารไทยที่หลากหลาย ธุรกิจร้านอาหาร พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้สนใจในอาชีพเชฟ โดยมีนางปิยธิดาสีหวัฒนกุล คณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ เป็นประธานในการเปิดงาน ทางนี้ได้รับเกียรติจากเชฟปอน คุณสหดลตรันตาพิมพ์ อดีตสจวตหนุ่มเจ้าของร้านข้าวแกงกะหรี่ ผู้เข้าร่วมแข่งขัน MasterChef Thailand ซีซั่นสาม บรรยายในหัวข้อ ชายผู้ถอดปีกสู่ MasterChef Thailand เชฟชานนท์ คุณชานนท์เรืองศรี เชฟผู้มีความถนัดชำนาญด้านอาหารไทย ผู้เข้าแข่งขันรายการ MasterChef Thailand ซีซั่นสาม บรรยายในหัวข้อ Chef It Now This is On และเชฟอาร์ต คุณธีรพัฒน์ตรียาสุนทรานนท์ เชฟทีมชาติไทย อาจารย์สอนเชฟระดับประเทศ ผู้เข้าแข่งขัน The Next Iron Chef มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ให้กับนักศึกษา นันทนาศรีมา วิทยุราชมงคลพระนคร รายงาน
กระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดโครงการสัมมนาเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด ภายใต้หลักสูตรออนไลน์ทั่วโลก เพิ่มความรู้การทำตลาดออนไลน์ นายสมเด็จสุสมบูรณ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่ากรมได้เตรียมจัดโครงการสัมมนาเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด ภายใต้หลักสูตรออนไลน์ทั่วโลก ที่จังหวัดนครราชสีมาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป เอโกเฟล็ก สองพันยี่สิบ ที่ทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในส่วนของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้นำผู้เชี่ยวชาญภาคเอกชน มาให้ความรู้แก่เกษตร และผู้ประกอบการในจังหวัดนครราชสีมาเกี่ยวกับการส่งเสริมผู้ประกอบการเพื่อการค้ายุคดิจิทัลของ ดี ไอ ที พี การให้บริการข้อมูลคำปรึกษาด้านการค้าระหว่างประเทศ การใช้งานและการให้บริการแพลตฟอร์ม ไทยเทรด ดอท คอม เพื่อสร้างโอกาสในการทำการตลาดต่างประเทศด้วยการค้าออนไลน์ โดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จะมอบนโยบายเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดภายใต้ยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิต รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี